โอ้สวยมากเลย
มีรถแมคโครนะเป็นรถแมคโครกับไดโนเสาร์น้องน้องขุนทองชอบนะ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องน้องขุนทองชวนเล่นนะครับวันนี้ก็เป็นวันเกิดน้องขุนทองนะครับนี่อันนี้ก็ลุงเบิร์ตลุงเบิร์ตซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้น้องขุนทองนะนี่ดูน้องขุนทอง ตื่นเต้นใหญ่เลย
นี่
รถอะไรเนี่ย
ดีใจไหมน้องขุนทองใครซื้อให้ ใครซื้อรถให้คันใหญ่มาก
คันใหญ่มากเลย
อืมสวยมากเลย
คันเลย
โอ้
น้องขุนทองอยู่อยู่ไม่นิ่งเลยนะครับ
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นดีใจ
ฮะ
เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันอีกคลิปหน้านะคะรีวิวรถ
นี่โอ้โหเด็กๆสนุกกันใหญ่เลยนะครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปตอนเป่าเค้กกันเลยดีกว่าครับ
โอเคนะครับวันนี้เราก็ซื้อเค้กมาให้น้องขุนทองนะเดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดน้องขุนทองกันนะครับ
โอ้สวยมากเลย
มีรถแมคโครนะเป็นรถแมคโครกับไดโนเสาร์น้องน้องขุนทองชอบนะ
โอเคเดี๋ยวเรามาจุดไฟก่อน
เราจุดไฟให้น้องขุนทองก่อนนะ
โอเคไปกันเลย ดับหรือเปล่าเนี่ยมันโดน
ไม่ดับ ขุนทอง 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 แหม
<laughs>
มาแล้ว
ว้าว
ขุนทอง
อันจ้ามาเป่าเค้กกับน้องแล้ว โอ้ย Happy birthday Happy
น้องขุนทองน้องขุนทองไม่สนใจเค้กเลย เขาต้องเป่าเค้กก่อน
เอารถก่อนเลยเอารถก่อนเลย
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวผัดกันเป่าให้น้องเป่าก่อน
มามามาเป่าเค้กก่อนร้องเพลง Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาเอา
โอ้ย อ่าเป่าเป่าเป่า
เป่าเร็วเป่าเร็ว
เป่าเป่าเป่าเร็ว
เป่าเป่าเป่าอีกอีกอีก
โอ้ อีกอีกอีก อีก
เอา
อีกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาอีกเป่า
เป่าเร็วเป่าเร็ว
เป่าก่อน
เป่าก่อนเอาดับไปแล้ว
ให้ให้เจ้าเป่าทีนึง
เอาให้เจ้าเป่า
นี่นี่
เอา เอาไดโนเสาร์เอาไดโนเสาร์นะ
เอาแต่ของเล่นเอาแต่ของเล่น เอาพี่ตอนนี้พี่เจ้าขอเป่ามั่ง
เอา เอาพี่เจ้าเป่าแล้ว โอ้โหพี่เจ้าเป่าเก่งจังเลย
อ๋อ
เอาให้พี่พี่พี่เป่าด้วย
เป่าเป่าเป่าเกิดใครมันเกิดน้องทองเป่าสามคนไม่โคตักตัก
เดี๋ยวให้เด็กๆกินเค้กกันก่อนนะครับ
อ๋อนี่ไง
เดี๋ยวนะ
ใครใครใครซื้อเค้กให้เนี่ยใครซื้อเค้กให้ นี่นะครับตอนนี้ก็น้องขุนทองก็กินเค้กเป็นที่เรียบร้อยแล้วดู เลอะเปื้อะเปื้อนหมดเลยดูหน้าก่อนนี่ นี่ ข้างล่าง ดูดูพี่เจ้าดูพี่เจ้าโอ้โหอร่อยไหมพี่เจ้าเค้กอร่อยไหม อร่อยน้องขุนทองอร่อยไหมครับเค้กอร่อยไหม
ของเล่นพังแล้ว
อร่อยไหม เอาของเล่นพังเลย
ไม่มีกระจิตกระใจเลยดูสิ
อุ้ย
เออเออ